สวัสดีครับผมครูวัลลภนะครับ ก็ รอมานานนะครับ ในการอัปเดตเฟิร์มแวร์รถ BYD ATTO สาม รุ่นผมก็เป็นรุ่น Extended Range ได้ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็รุ่นแรกออกมาที่พระรามสอง ก็ใช้ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าระยะทางเนี่ย ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ สองหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็รอคอยมานานนะครับ เห็นเพื่อนๆในกลุ่ม BYD Unlock ซึ่งผมอยู่ตั้งแต่แรกสมัยร้อยสองร้อยคนนะครับ แล้วก็ BYD ATTO ATTO สาม Club Thailand นั่นก็อยู่มาตั้งแต่สมัยออกรถใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ก็ไปตอบสมาชิกเยอะแยะไปหมดนะครับผม ก็ได้ทำคลิปลงในช่องของผมนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็ไปติดตามได้ ซึ่งผมก็ใช้รถรุ่นแรกนะครับ ก็คือ ATTO สาม สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง ผ่านมานี่ยี่สิบสี่แล้วผ่านมาสองปีย่างปีที่สามแล้วนะครับ ก็ไม่พบปัญหาอะไรมากมาย ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนก็เขาเจอปัญหากันเยอะแยะ <laughs> แต่ว่าคันที่ผมเอามานี่คือมันต้องสุดยอด love no problem แบบนายกชาติชายท่านบอก no problem no problem ไม่มีปัญหาเขาว่า no problem นะครับ มันไม่มีปัญหาจริงๆนะ แต่ว่าในกลุ่มก็เห็นบางคนก็อัปเดตผ่านแฟลชไดรฟ์ผมก็อัปเดตมาตั้งแต่สมัยแหกตูดตรงนู้นนะแหกตูดตรงนู้นนะในในรถอะที่ก้นมันนะแล้วก็ลงด้วยคอมพิวเตอร์มาเรื่อยๆ จะมาถึงแฟลชไดรฟ์ก็อัปเดตเวอร์ชั่นรถตลอดด้วย โอ ที เอ หรือ โอ ตา นะครับ ที่บริษัทเขาปล่อยมานะครับ วันนี้ก็รอคอยมานาน <laughs> ก็ติดตามเพื่อนๆในกลุ่มไลน์ Open Chat ที่ว่านะ ก็เห็นเขาอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด มานานแล้ว นี่วันนี้เช้าส่งแม่บ้านเสร็จกลับมา เช้าก็อ่ะเจ็ดธุระแต่งตัว อันนี้ก็บ่ายโมงพอดีนะฮะบ่ายโมงสิบสามนาทีแล้ว ผมก็จะได้อัปเดตรถทันทีเพราะว่าตอนดับเครื่องเมื่อเช้ามันขึ้นมานะครับผมนะก็อัปเดตเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด เดี๋ยวก็เพื่อนๆติดตามได้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผมนะในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด นั้นสิ่งที่ไฮไลท์เพื่อนผู้ใช้ BYD ATTO สาม นะครับ ซึ่งสมัยนั้น Dolphin ไม่มา เดี๋ยวนี้มีซีลได้นะครับ ประมาณนี้ไม่พบปัญหาอะไรนะ เบ็ดลูกเล็กลูกใหญ่อะไร เออหนูกงหนูกัดไม่มี แต่ผมก็ทำคลิปลงไปเยอะนะเอาละครับ วันนี้มาดูวิธีการอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด กันนะครับ ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะ ในเวอร์ชันนี้นะครับผม อ่าอันดับแรกก็คือรถมันจะขึ้นเตือนที่ค่าแดงตรงนี้ แต่ผมเปิดเน็ตสองจิกไว้ตลอดของของรถนะ แต่ว่าเวลาดูโปรแกรมต่างๆที่ผมลงไว้เนี่ย นะอันนี้ลง G-Box ไว้ โดยไม่ผ่านแฟลชไดรฟ์แล้วครับ เพราะว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุด หนึ่งจุดเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ย มันจะลงโปรแกรมด้วยแฟลชไดรฟ์ไม่ได้แล้ว มันต้องลง อ่าเขาเรียกอะไรเห็นในกลุ่มบอก downgrade แต่ผมไม่ไม่ downgrade นะไม่ไม่ได้ทำอะไร ผมยังคงลงโดยผ่าน คอมพิวเตอร์ ในระบบวงแลนเดียวกันนะคือยังลงได้เหมือนโดยลองลองผ่าน Wi-Fi นะครับ นะฮะ ซึ่งตั้งแต่ยุคแรกๆมาแล้วแหละ มันยังลงได้อยู่ไม่ต้องไป ลองผ่านแฟลชไดรฟ์อะไรนะครับ อันนี้ก็ลองวิทยุไว้ฟัง วิทยุอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้นะ เพราะนั้นเนี่ยรถมันจะขึ้นเตือนแดงตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็คลิกเข้าไป นะครับ พอคลิกเข้าไปปั๊บเนี่ย ไปที่ตัวบริหารการจัดการเวอร์ชัน นี่ครับผม นะฮะ เราก็แตะลงไปนะครับผม เนี่ยฮะมันก็จะขึ้นว่าการอัปเกรดใช่ไหมฮะ เราก็แตะลงไปอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยครับผมก็จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ที่เรียกว่าอัปเกรดผ่าน โอ ที เอ หรือ โอ ที เอ นะครับ ซึ่งบริษัทจะปล่อยมานะครับ ก็ใส่เกียร์ P ติดเครื่องเบ็ดไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ อะไรนี่ก็ทำผ่านมาตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ ผมทำไว้ในช่อง YouTube ของผมนะฮะ วันนี้ก็ทำต่อในเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ก็แตะคลิกอัปเกรดเดี๋ยวนี้เลยนะครับผม เนี่ยครับ เราจะไม่สามารถขับขี่ได้ นั่นคือการอัปเกรดเราจะอัปเกรดบ้านดีที่สุดนะครับ แล้วก็รถจอดนิ่ง ไม่ไปเผลอกดตอนรถมันกำลังวิ่งอยู่บนท้องถนนนะครับ ซึ่งจะเกิดอันตรายได้เพราะมันใช้เวลานานและรถจะ สถิตนะครับ <laughs> เรียกว่า ไม่มีชีวิตชีวาทำอะไรไม่ได้นั่นเองนะครับ เราก็ตอบว่าใช่เลย นะครับ เนี่ยเครื่องก็จะดับลงแอร์จะดับลง แล้วก็เคาน์ดาวน์นะครับ อันนี้ผมจะถ่ายเต็มนะหากว่าใจร้อนเราก็ แต่อัปเกรดเดี๋ยวนี้ได้เลยนะครับ แต่เราไม่ทำ ก็จะได้เต็มๆไปนะครับ เคาน์ดาวน์เหลือ สิบเจ็ด วิ สิบหก ไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้ก็ เปิดม่านไว้ด้วยนะครับ ก็จะปิดม่านแล้ว ปิดม่านนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินนี่ปิดหลังคาม่าน อ่ะโอเคนะครับ ก็จะขึ้นว่าอัปเดตระบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เหมือนเวอร์ชั่นต่ำต่ำๆลงไปตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสี่ มาเรื่อยนะครับ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยก็คือสามารถปิดเปิด ดี อาร์ แอล หรือ Daytime Running Light ในส่วนของไฟ ดี อาร์ แอล ได้เมื่อใส่เกียร์ P เท่านั้นนะครับนะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะแต่ผมใช้มาสามฝนนะสามฝนก็คือขึ้นปีที่สามเนี่ยฝนที่สามอยู่ ได้ทำคลิปการใช้ใบปัดน้ำฝนบ้าง นี่มีเพื่อนสมาชิกที่ติดตาม YouTube ผมนะก็แจ้งเข้ามาว่า อยากดูอาจารย์ทำเปลี่ยนใบปัดน้ำฝน อันนี้ของผมก็ยังดีอยู่นะ แต่ว่ามันมีเส้นบ้างเล็กน้อยก็เดี๋ยวลองหาดู ถ้าทำให้นะครับ โอเค มันก็อัปเดตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ จนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าจากตรงเนี้ยสี่จนครบร้อยนะฮะ อันนี้ผมก็ถ่ายทำด้วย iPhone สิบสาม Pro Max แต่ว่าเวลาอัดวิดีโอนี่มันจะไม่มีปุ่มให้เราเขาเรียกพอสอะปุ่มพอสไม่มี คือหยุดก็จะได้ไฟล์ก้อนหนึ่งมานะครับ อันนี้ก็ประมาณจนครบร้อยนะครับ เดี๋ยวครบร้อยก็มาดูอีกที ก็เสร็จกระบวนการเมื่อกี้ไปนะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็รีบูตมาตรงนี้เลย ช่วง หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ พอดีผมพักกล้องไว้ก็แทบไม่ทันนะ ทำไม่ทัน มันไวมาก หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วมานี่หน้านี้เลยนะครับผม หกสิบ หกสิบ กว่ากว่าเปอร์เซ็นต์นะ พอเจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยเต็มมากดแทบไม่ทันนะครับ ตอนนี้ก็รีบูตมาที่หน้าจอนี้แล้ว แล้วก็เข้าสู่หน้าจอ Android กำลังเริ่มทำงานนะครับ นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ากำลังอัปเดตระบบโปรดรอสักครู่อีก ซึ่งรถมันจะทำโดยอัตโนมัตินะครับ ออโต้ของมันไป ก็เป็นรถที่ดีนะ ผมว่าบริษัทส่งการอัปเดต โอ ที เอ หรือ โอ ตะ มาให้ ตอนนี้ล่าสุดเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด แล้ว บางยี่ห้อเขาไม่ได้ปล่อยอัปเดตแบบนี้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ผมดูดูสมาชิกอยากได้ไฟ ดี อาร์ แอล ปิด เขาก็ค่อยๆสนองแต่ช้าหน่อยบางทีนะครับ ไอ้นู่นไอ้นี่ไปตามเรื่องแก้แก้ไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าก็ปล่อย โอ ที เอ มาให้เราอัปเดต ถือว่าไม่ทอดทิ้งกันนะครับ นะ ก็ ก็ดี แต่ฟังเพื่อนๆใช้มาบางทีก็มันเจอปัญหาเยอะแยะสำหรับคันอื่นๆนะ แต่คันผมนี่ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> มันก็โชคดีไป ไม่ได้ประสบปัญหา แบบที่เพื่อนๆเขาเจอกัน นะครับ แต่ว่าในในเชิงคุณภาพนะ quality เรื่องเกรดรถจีนนะฮะ <laughs> ก็ ถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นก็จะจะไม่ค่อยปานีตเท่าไหร่ในในความคิดผมนะ ซึ่งต้องรอมันเนียนกว่านี้ แต่ว่าเทคโนโลยีอ่ะ ตอนนี้จีนก็ นำหน้าญี่ปุ่นไปเยอะนะครับการอัปเกรด รถยนต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เพิ่งขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์เป็นหนึ่ง จำเป็นต้องใช้มามากกว่า ห้าสิบห้า นาที ในส่วนเมื่อกี้ที่ผมบอกนะมันมันก็ปาเข้าไป ยี่สิบ นาทีแล้วก็มาถึงตรงนี้ นะถ้าเป็นตามหน้าจอนี้ก็ก็นานอยู่นะ นี่ เวลาเข้าดาวเหลือ ห้าสิบสี่ ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซื้อมาตั้งแต่เวอร์ชันแรกก็ อยู่ในกลุ่ม BYD Unlock BYD ATTO สาม Club Thailand มั้งเนี่ย แล้วก็ทำคลิป ต่างๆเสนอเพื่อนๆที่ติดตามรับชมมาเรื่อยๆนะครับมันก็เป็นรถรุ่นแรกนะ ในรถ ห้าพัน คันแรกที่ เรเว่เขามาจ่ายช่วงนั้นนะผมก็ไปจองมาแล้วก็เอามาขับ ผ่านมาสามผลผลนี้แหละผลที่สามแล้ว รถก็ไม่ประสบปัญหาอะไรแบตลูกเล็กยังยังคงใช้ได้ดีอยู่ไม่มีปัญหา นะครับ คือไม่พบปัญหาอะไรเลยนะครับ เข้าไปเช็คศูนย์ก็ สองหมื่น กิโล ไปแล้ว ในการเช็คศูนย์ สองหมื่น กิโลนั้นผมก็ พบว่าจานเบรกเนี่ย ไอ้ผ้าเบรกอะจานเบรกอะที่ว่ามีรอยร้าวอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือคุณภาพของจีนเขา มันจะไม่ค่อยดี นะครับส่วนไปทางโน้นนะครับ มาด้า ซี เอ็กซ์ สาม ของญี่ปุ่นเขาอะโอ้ผ้าเบรกนี่เนียนกิ๊บ นะเบรกยี่ห้อเบนดิกอะไรไม่เนียนกิ๊บอะพูดง่าย เอาน้ำราดยังไม่เคยเป็นสนิมนะไอ้ของของของเราเนี่ย รถไฟฟ้า อี วี ตัวเนี้ย มันก็ยังไงผมว่าเนื้อผ้าเบรกไม่ดีนะ ตอนผมไปเช็ค สองหมื่น โลอะผ้าเบรก ผ้าเบรก ตัวผ้าเบรกที่มันมีสองแผ่นประกอบจานหน้าเบรกฝั่งซ้ายฝาเนี้ยของจานดิสเบรกเนี่ย มันแตกครับผม มันแค่เปื่อยๆเหมือนกับเหมือนกับเฟอร์นิเจอร์ไม้อัดโดนน้ำอ่ะแล้วเปื่อยอ่ะ ผมพอดีวันนั้น ไปเช็คแล้วผมก็เดินเข้าไปที่รถพอดี เขาก็กำลังฝนกระดาษทรายแต่ผมดูแล้วมันเนื้อมันหายไปเยอะแหว่งๆอ่ะ ผมก็เลย <laughs> ไม่เอาเปลี่ยนใหม่ดิครับ ทีนี้พอเปลี่ยนใหม่งานเข้ามันต้องเจียจานดิสเบรกด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยเจียจานดิสเบรก รู้สึก คู่หลังอะนะคู่หลัง แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ไป ก็เสียค่าแรงค่า อุปกรณ์ไป ก็ยังไม่ได้ทำคลิปลงนะครับ ก็รู้สึกจานเบรกไม่ค่อยดีนั่นแหละ มีปัญหาตั้งแต่รุ่นแรกเลยรอยร้องรอยร้าวแต่จริงรอยร้าวอะไรนะมันมันไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็มี ที่คู่หน้าแต่ว่าไม่ไม่มากเหมือนของเพื่อนสมาชิกบางคน ที่บอกโอ้โหมันเยอะ <laughs> เยอะน่าตกใจนะ แต่ว่าเนื้อ ภาพรวมๆเหมือนกันว่าผ้าเบรกไม่ดี เนื้อจานดิสเบรกผ้าเบรกไม่ดี นี่ผมกำลังติดต่ออู่เพื่อนๆอยู่ว่า จะเอารถไปให้เขาดูแล้วก็ เปลี่ยนเป็น ยี่ห้อดีๆคุณภาพดีๆแบบเบนดิกอะไรอย่างเงี้ย ได้ไหมนะความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางจานดิสเบรกอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าตัวเซ็นเซอร์อะไรนะมันของมันก็ยังคงอยู่ไง ดูแล้ว เพื่อนบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้อาจารย์ เอามาแล้วกันจะลองทำดู เพราะว่าของศูนย์เนี่ยเปลี่ยนมาใหม่ก็ยังเบรกเป็นรอยเป็นริ้วไม่เรียบนะ เป็นร่องอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเนื้อคุณภาพ ของเนื้อผ้าเบรกมันไม่ดี นะ อันนี้ในส่วนตัวนะบอกว่ารู้สึกไม่ ไม่เนียบเหมือนพวกของญี่ปุ่นอย่างผมขับ Mazda ดีเซล ซี เอ็กซ์ สาม อะ โอ้กึบกึบกึบเลยเนียนเป๊ะผิวมันนะ ก็เรียกว่าเจียจานมาผิวเรียบเนียนยังไงก็อย่างนั้นนะ นะครับ ผ้าเบรกดีๆใส่เข้าไปเบนดิกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ติดต่อเพื่อนอยู่เดี๋ยวลองหมดชุดนี้ก่อน เพราะระยะเช็คศูนย์ต่อไปก็คือที่ห้าหมื่นไอ้สี่หมื่นนี่สี่หมื่นกิโล แต่ว่ารถผมก็หลังๆก็ <laughs> รถมันออกมาเยอะ ลูกชายอยู่แถวบางใหญ่กรุงเทพก็นานๆไปทีแล้ว นะครับ คือมันเบื่อเบื่อรอชาร์จนะฮะแล้วก็ปั๊มหัวชาร์จยังไม่พัฒนา คือรถออกมาเยอะแต่ว่าหัวชาร์จ เคยพัฒนาจากหัวเดียวเป็น หัว ดี ซี จากหัวเดียวเป็นสองหัว นะครับ ในความคิดผมก็น่าจะ มีสองสามตู้ไปเลยนะฮะปั๊มปตท นะ รถก็ออกมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นแต่ว่าหัวมันแย่งกันชาร์จอยู่ก็เดินทางลำบาก นะฮะไปไกลๆก็แบบเสียเวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะฮะก็ แต่ว่าขับดีไหมก็โอเค feeling feeling มันสุดยอด ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับโช้คเชิกเห็นเพื่อนก็เปลี่ยนไม่ไม่จำเป็นแล้วแต่รสนิยมของของใครแล้วกัน นะส่วนผมผมชอบเดิมๆเพราะวิศวกรเขาออกแบบมามาเยอะแยะ เราไปปรับเปลี่ยนอะไรก็ต้องใกล้เคียงให้มากที่สุดนะฮะ โอเคนะประมาณนี้ ช่วงรอนี่ก็นานได้สิบเปอร์เซ็นต์ สี่นาที สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้านาทีนะครับ พักวิดีโอไว้ก่อน ก็เห็นว่าการอัปเกรดเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด เนี่ยรู้สึก กระจกออโต้ตัดแสงเนี่ยจะจะมีการเปลี่ยนแปลงนะดูจากเพื่อนสมาชิกที่เขา อัปเดตผ่านแฟลชไดรฟ์แล้วก็อัปเดตผ่าน โอ ที เอ บางท่านนะ แจ้งไว้แต่จริงหรือเปล่า ของผมนี่ก็เอากรอบออกนะเอากรอบออก เอากรอบออกแต่ว่าผมไม่ได้ไปแปะเซ็นเซอร์ตรงนี้ เพื่อให้มันมันมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ รับแสงนี่ นะครับบางท่านแรกๆก็บอกเอาติ๊กเกอร์ปิดนะฮะ ประมาณตรงกึ่งกลางแถวเนี้ย อ่าผมก็ไม่ได้ไปยุ่งมันละเพราะว่าขับจนคุ้นแล้ว นะแรกๆก็ปรับหน่อย เราก็เหมือนจิ้งจกนะ ปรับได้ปรับตัวปรับไป นะครับ เห็นว่าจะมีการตัดแสงที่ดีขึ้นนะนะ ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด เท็จจริงอย่างไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็เอาขึ้นมาถ่ายเพราะว่ากลัวจะนาน กลัวจะแบบเมื่อกี้ นะจาก เท่าไหร่นะหกสิบปืดร้อยเลยหายไปทำไม่ทัน <laughs> อันนี้ก็ร้อนจัด นะครับ การนั่งเฝ้าติดตามถ่ายทำคลิปเนี่ย เลยต้องเอาพัดลมมาช่วยนะเปิดประตูไว้ นะครับผม เนี่ย นานมากนะครับ ผมแจ้งไว้ห้าสิบห้านาทีอ่ะ นี่เพิ่งได้ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะ เวลาเหลือสี่สิบนาที ทีนี้ ใจเราก็ นั่งพูดไปเรื่อยๆ ในบางส่วนของคลิปดีกว่า เพราะเดี๋ยวเกิดหกสิบเจ็ดสิบปุ๊บร้อยทำไม่ทันอีกนะครับผม ก็เป็นการอัปเดตเวอร์ชันแบบละเอียดเลยนะฮะ เพื่อให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูได้ได้ทำเอง แล้วก็ควรอัปเดตที่บ้านนะนะที่บ้าน นะครับ ไม่ควรทำท้องถนนซึ่งซึ่งมีคำเตือนอยู่ก่อนอัปเดตอยู่แล้วนะฮะ เพราะรถมันจะไม่วิ่งไม่ทำอะไรได้ไง เกิดเราเผลอไปกดตอนอยู่บนถนนหรือเงี้ยก็เป็นเรื่องนะ งานเข้า โอเคนะครับ รอจนครบร้อยแล้วก็จะไป step ต่อไปคืออะไรนั่นเอง ขณะนี้ถ้าถ้าเสร็จ step เนี้ย ห้าสิบห้านาที เมื่อกี้มันเกือบครึ่งชั่วโมงไง บ่ายโมงสิบอะผมเริ่มอัดวิดีโอ นะครับ แล้วตรงนั้นไป บ่ายโมงครึ่งอะนะครับ ใน step ที่หนึ่งอะ แล้วก็ reboot หนึ่งครั้งแล้ว แล้วก็มา step ที่สองนี่อยู่ ก็เหลือทีเวนาทีไง ก็ดีดีดังที่ผมบอกนะ มีการส่ง โอ ที เอ เฟิร์มแวร์มาให้เราอัปเดตอะนะครับ ประมาณนี้ บางค่ายบางยี่ห้อก็ไม่ได้อัปเดต ทีนี้ของของเรามันมันมีจริงๆ BYD เขามีหลายรุ่นนะฮะ แต่ว่าที่ประเทศไทยเอาเข้ามาจำหน่าย ตอนนี้ก็มี Dolphin นะครับ ตาม Atto ทรี มาหลังจากแย่ แย่เชิงรุกการตลาดไปแล้วนะ แล้วก็มาถึง Seal นะครับ เนี่ย แล้วก็จะมีรุ่นอื่นอีกหนึ่งมั้ง มีกระบะด้วย <laughs> กระบะไฟฟ้า แต่ผมว่าพอแค่เนี้ย ยิ่งออกมามากกับใดที่ปั๊มยังไม่พัฒนาหัวชาร์จเนี่ยผมก็เหนื่อย ต่อให้มันวิ่งได้พันกิโลเมตรแต่ถ้าหัวชาร์จมันมีอยู่เท่าเดิมมันก็ลำบาก ก็ก็ทนไป <laughs> ทนไป ผมไม่จำเป็นจริงผมก็ไม่วิ่งไปไหนแล้วเดี๋ยวนี้ ยิ่งเฉพาะตรงเทศกาลอะไรพวกเนี้ยเหนื่อย ของผมจากบ้านนี้ก็ใช้หัวชาร์จ เอ ซี ตัวนั้นนะฮะ ชาร์จอยู่ ชาร์จอยู่เต็มร้อย ก็วิ่งไปส่งแม่บ้านวันหนึ่งประมาณสี่กิโลเมตร ไปสองมาสองอะ ก็วิ่งอยู่ราวเนี้ย แต่ถ้าไปหาลูกชายที่บางใหญ่กรุงเทพมันก็นนทบุรีอะ ก็หลายอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ชำนาญแล้วตรงชาร์จตรงไหนอะไรเงี้ย เพียงแต่เสียเวลาถ้ามีรถชาร์จ อย่างที่ผมลำพึงลำพันไปว่า เฮ้ย หัวชาร์จมันยังเท่าเดิม แต่คุณขายรถออกมาเรื่อยๆ นะ ยังมี บางยี่ห้อทางระยองที่เขา take ไปอ่ะ ก็ กึ่งไฮบริดก็ชาร์จด้วย มาร่วมแชร์ด้วย เยอะแยะไปหมด ก็หวังว่าหัวชาร์จน่าจะพัฒนา มีสักสองตู้สี่หัวเงี้ย โอ้ น่าจะ happy ในความคิดผมนะ อย่างน้อยสองตู้สี่หัวก่อน นะครับ เพราะว่า <laughs> ถ้า แล้วปั๊มตามระยะมันนะ จะจะถี่ชิดยี่ห้อไหน แบรนด์ไหนก็เรื่องนึง แต่ว่าควรจะมีสองตู้สี่หัว ณ เวลานี้นะ ถึงจะ แบบ happy กันหน่อย เอ้ย นานนะ แต่ว่ารอดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนครับผม นี่แป๊บแป๊บอีกแล้ว จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครบร้อย ก็ reboot ระบบอีกครั้งหนึ่ง นะครับ Cool the Earth by one degree Technology Green Future byd Build Your Dream นะ ก็จะมาโลโก้นี้ แล้วก็รีเซ็ตนะครับ รอบสอง อัปเดตเฟิร์มแวร์แบบละเอียดนะฮะ ย่างปีที่สาม สามฝนนะครับ ฝนกำลังมา นี่ โอเค เสร็จไหมเนี่ย ดีดแบบครั้งแรกป่ะ นั่น การอัปเกรด การอัปเกรดสำเร็จ รถของคุณอัปเกรดเป็นเวอร์ชันล่าสุด เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดศูนย์ ยืนยัน เราไม่กดยืนยันก็ auto ไปเองนะครับ